Your eye fixed on the tide.
Conclusion
Never on did you see that threat in the sky.
งั้นให้ฉันแค่เข้าไปเถอะนะ
โอ้
<laughs> ผิดหวังแน่ๆ What the world เอ๊ะ
レノア、待機中。
อ่า
いつでも対応可能よ。
God what Go away guy good guy. Oh nice. Where the cream all but <laughs> Where is the cream all one? Oh, okay. No, it's not must be this way. No, not this one. Oh wait, this one. And yep. Catch him all. คือคุณผู้ oh nice. คือคุณผู้ชมผมขอบอกก่อนเลยว่า ผมยังเล่นในเรื่องไม่ถึงตอนที่ผมสุ่มได้หรือเปล่า สุ่มได้ตอนไหน ไม่ใช่อันนี้แน่ โยโจทาโร่ซัง
監察官の身分を利用しての性交傍受、聖戦十字会内部の機密漏出などの越権行為を犯しました。
โอ้ย
そして決定的に彼の異端行為が確認されています。
How in the นี่เป็นสายอะไรอ่ะ ผมไม่รู้นะกดสุ่มได้ไงแบบ เขาต้องการไหมแต่ว่า ยังไงดี เหมือนว่าจะไม่ต้องการเท่าไหร่อ่ะ
メイリンと申します。どうぞよろしくお願いいたします。
สำหรับ แล้วก็
戦略と分析が必要なのか。このライデルが。
後方から援護します。命令を。って、うわー、ここは前方だった。よーし、みんな、ニアのスペシャルコンサート始めるぞ。
อืม สาย discount ใช้การ์ดอ่าสายที่เล่นยากแต่ก็น่าสนใจ แน่นอนว่าด้วยความที่ว่าผมนั้นไม่มีตัวละครไหนที่ต้องการเป็นพิเศษ และผมยังต้องใช้เวลาอยู่
今日は何？
世の中は巨大なトリックだ。それこそが普遍の真理なのさ。
โอเค ต้องเรียนรู้ Let me skip.
あなたに当てろと言われれば、私。
อ๋อถ้าผมได้ใครสักคนคือผมอยากให้เก่งไปเลยแบบ super strong แบบ only one อ่ะ only one
今日のご気分はいかがですか、館長。
yeah yeah so ได้ What is this one anyway? Oh, okay. What? ดูตรงไหนได้บ้าง
映るかもしれないから。良くない運も一緒に 強くなった ら
The key, the cord,
どうしよ
curd. Oh.
う。みんなのおかげだよ。おお、
Heavy weapon.
素晴らしいぞ。えよ。
準備完了。そよ風を集めて。
待機中です。撃ちましょうか。待機中です。来ましたね。
待機します。少し痛いですよ。
発射。
プリンだ。
準備完了です。はあ、吹き飛ばします。
私の音楽聴いてくれるよね。 One, two, one, two, three, four、いくよ。忘れ去られましょう。
วิธีแก้ก็มอ
へえ、いい。
ทีนี้มันก็จะไปละถึงจะไม่ได้ไปเยอะก็เถอะแต่เราไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น ใช้บ่อยนั่นแหละแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เยอะ
愛だけが全てを解決するでございます。最終奥義、遠竜降臨。
เห็ดเยอะมากตรงนี้ไอ้เหี้ยตรงน้ำมันเนี่ย
準備で元気が出ましたか？テンポ上げちゃうよ。おりゃ。
เยอะจังวะ อุดมสมบูรณ์ อ่าเดี๋ยวทัวร์แล้วนะ
石カモン。防いでみせますとも。さて、感想もちゃんと聞いてね。
ตรงเนี้ย
ลิมิเตอร์ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งคือ
こう、どこ。
พิคิว
逃げても
อ้าว
พิคิวบอร์ด
何も変わりません。流れる水は止められません。
ฮะ
อะไรเดี๋ยว
อ่ะไม่มีเลย
<laughs> 修行者たるもの、この程度は当然でございます。
เฮ้ยยังไม่จบงั้นเหรอ
失敗か。俺たちだけで何とかするしかないな。
ミミミミミミ。
まずは安全な場所を見つけて拠点にしよう。周囲の建物や彫像を見る限りだが、ここの人々が俺たちに。
何度巡り合ってもいつも初めて出会うみたい。その度に愛は必要な輪廻をピンク色の明日へ飛んでいくの。
จบจริงๆยัง จบจริงๆยัง
そうか。
End this now อ่ะขอบคุณมาก ขอบคุณ จบสักที เองก็ต้องเอาให้สุด แต่จบ อ่า โอเค โอ้โห <laughs> นี่แหละทำไมเราพูดว่าโอ้โห นั่นมันของข้าข้าเพื่อนชัดๆ เราแค่สลับไอ้นี่ เราแค่แบบ เอ่มถอดอุปกรณ์แล้วก็ใส่อุปกรณ์ใหม่ เราไม่รู้เปลี่ยนยังไงหรอก อ๋อ กด R ค้าง ยิงใส่คนไม่ได้ <laughs> โอ้โหเอาไงอะอ่ะโอเคสตันได้ วิ่งกันก่อนเลยเอ้ย นิดนึง โอเคระเบิดติดลิฟต์ <laughs> ระเบิดติดลิฟต์ด้วย โคตรชั่ว <laughs> อ่าแป๊บหนึ่ง <laughs> ขวัญไปตามลิฟต์ด้วยโอเคทดสอบ <laughs> ไอโอคล็อกตรงไหนอะ <laughs> เอาไงอะจะว่าไป คนฟิเลนเลย โอ้โห ใช้เล็กใช้เล็กตบโต้เลย <laughs> รอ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 เอา
เออโอเค ดูผลผลิตสินี่ โอ้ไวกว่าที่คิดไปเยอะเลย ทำไมไม่บอกจำนวนว่าอีเหี้ย
น่าเศร้า
แถวหนึ่งมีจำนวนทั้งหมด อืม นี่ หลังหัวแม่ง
ตัว
กูผิดอะไรกูผิดอะไรไอ้เหี้ยกูผิดอะไร
อ้าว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 
อ้าวไอ้สัตว์คนเล่นระเบิดมีคนเดียวไม่แล้วไม่ใช่กูด้วยนะไอ้เหี้ย แล้วกูผิดอะไรไอ้สัตว์ อะ
พีโอเดียวเป็นไงวะ
ผิดอะไร
เอ๊ะอย่าวนอย่าวนเข้าใจผิดกันได้อย่าวนอย่าวนเอ๊ะ
ผิดอะไร
ยิงยิงยิง
ทางนี้นี่งงเลยแบบปาระเบิดใส่ไปโตโตไปตบ
คนที่มักจะเป็นมากกว่าคือใช่เลยกัน คนเขากำลังนั่งดูของอยู่บานระเบิดใส่เฉย
ตบกูเฉยไอ้เหี้ย กูก็โดนไอ้เหี้ยแม่งตบกูเฉย ตัวกูออกจะขาวไอ้เหี้ย
แล้วแล้วระหว่างเราเข้าเฟสสองนะครับมาเล่นอะไรกัน เอ้ยเราควรออกมาหาสำรวจ โอ้ยเหม็นเหม็นนี่เหี้ยใครตดวะ เราควรออกไปหาสำรวจหาหอยไหม
อ่า
เหี้ยกูจะเหม็นตดตายเฮ้ย เอ้า เอาเมาส์กูแบนหมดเลยเหี้ย